ก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Coming Dev กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาสุ่มทีมเล่น อี พี สามเลยนะเออ มา ก็เดี๋ยวเราไปดู rank ของผมกันเลยนะตอนนี้ก็ขึ้น rank แดงเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมโอ้โห กว่าจะขึ้นได้โอ้โหเป็นล้านปี เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมไป let's go จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมก็เข้ามาใน เกมมันเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่เลยเน็กเทอร่ากันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นอะไรกับเน็กเทอร่านะ เพื่อนร่วมทีมเราเหมือนจะออกไปคนหนึ่งนะท่านผู้ชมช่างไม่เป็นไร
Stay alert.
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเราสามารถเล่นได้นะ ลงฟาร์มโทเลยละกันนะครับท่านผู้ชม ผมไม่เป็นคนพาลงนะเนี่ยเบอร์สอง ให้มีปืนเวลสามเลยว่ะ คอยไปเก็บแล้วกันนะ จังหวะนี้ลงมาเจอกระบองมาฟาดหัวใครครับเนี่ย อืมอืม ไอ้ปืนใหม่สวย หาปืนแป๊บหนึ่งนะ ไม่เจอปืนเลยว่ะทุกคนเออเออแหลกแหลกแหลก เคลียร์จังหวะนี้ขออนุญาตหาปืนก่อนเลย เฮ้ยแม็กสิบ ถือว่าดีนะท่านผู้ชม เจ้านี้เฮ้ยเจอกระเป๋า เปิดกล่องแป๊บแป๊ะ คอร์สว่ะ เอามาก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมเผื่อไม่มีใช้ ยู เอ็ม พี ผมเล่น ยู เอ็ม พี เลยแล้วกัน จังหวะนี้ ยังไม่เจอคนเลยนะ ทำไมฟาร์มโทเปีย ตอนนี้เงียบจังเลยฮะ ฟาร์มของยาวๆเจ้านี้ผมก็ได้ Barrett มันที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม เพื่อนผมก็ได้ให้มานะเออ ยังไม่เจอคนเลยนะเออ ไม่รู้หายหัวไปไหนกันหมด ทำไมเขาไม่ลงฟาร์มโทนวะปกติลงกันเดือดจัดเลยนะ จังหวะนี้ท่านผู้ชมตัดมาตอนนี้แล้วนะ เมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้ผมโดนใครยิงก็ไม่รู้นะ ยิงไปเกือบตายเมื่อกี้ ไม่รู้ใครยิงเหมือนกัน เอ้ยเบอร์สอง เอ้ย สวย ไปฝั่งซ้ายก็มี เฮ้ยไม่โดน ไอ้บีไฟ ฟิว เออเออเออเอือ อืมน็อกคาที่อะไรวะเนี่ย เพื่อนชุบหน่อยเบอร์เบอร์หนึ่งชุบหน่อยชุบหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เพื่อนชุบแล้วก่อนสวย เพื่อนคนน่ากลัวเลยนึกว่าผี ขอปั๊มยาแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เอาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งล้มอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เบอร์สองชุบเรานี่หว่า เอ๊ะเอาสรุปใครเป็นใครวะเนี่ยเอ้ยช่างแม่งมันเถอะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าอันนี้เบอร์สองนั่นนะเมื่อกี้ผมเรียกผิดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนี้เบอร์หนึ่งก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยด้านหลังมีคนบวกกันอย่างเดือดเฮ้ย อย่างโหดเลย หรือว่าจะไม่มีคนซะแล้ว จังหวะนี้ผมก็ได้มาที่เจ็ดปีแล้วท่านผู้ชมอืม ผมวาร์ปมานี่ได้ไงเนี่ย <laughs> ผมไม่น่าจะซื้ออะไรนะเพราะว่าผมมีปืนแล้วแหละอืม ผมว่าผมจะไปเลยแล้วกันนะ แต่ก็อยากได้ซองควงอยู่เนอะ ทีนี้ก็ฟาร์มชิวๆฮะ ฟาร์มชิวเลยฟาร์มชิว เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะได้เงินครบวะเนี่ยอืมเก้าร้อยก็พอเก้าร้อยก็พอ สวยครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ขออนุญาตแลกของเลยละกันนะ ขอแลกเป็นอะไรดีซองควงไหม เอาซองควงแล้วกันนะ โอเค อีกใจหนึ่งก็อยากเล่น เอ็ม บี ไฟว์ แหละแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยจะดีสำหรับผมนะ ผมไม่ค่อยชอบเล่นนั่นแหละอืม ผมก็ขออนุญาตเล่นซองควงเลยละกันเฮ้ย นั่นบนมีคนไหมวะ ไม่มีว่ะสวย ด้านล่างมีเยอะเลยนะท่านผู้ชม ไปแป๊บเดียวทำไมมันมีคนมาเยอะจังวะเนี่ย แม่งบวกกันด้านล่างอย่างเดือด โดนยิงอีกแล้วเอ้ย ยิงมาจากไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอไม่น่ามี ฝั่งนู้นนี่ มาเจาะไอ้วออีกแล้วโอ้โห เนี่ยเจอแล้วไอ้นี่ ปิ้วเอ้ย อู้เจ็บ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  อู้ใจเย็นดิพี่ ด้านล่างเขาก็บวกกันนะเพื่อน ผมขออนุญาตโคบอยู่ด้านบนแล้วกัน <laughs> จังหวะนี้ ปรับเสียงแป๊บ ผมขออนุญาตลงเลยกันนะเพื่อนจะตายแล้วเนี่ยต้องลงมาช่วยเพื่อนก่อน เอาเพื่อนล้ม เฮ้ย
Enemy spotted.
เอาเอาเพื่อนล้ม เฮ้ยใครทำเพื่อนเนี่ย
Enemy spotted far.
เออเออเออเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ละ ขออนุญาตตั้งกับระเบิดเอ้า น็อกไปดิ เจอเบอร์หนึ่งเล่น ขออนุญาตเก็บของแล้วไปชุบเพื่อนก่อนละกันนะ เฮ้ยโอ้เกือบโดนกับระเบิดตัวเองอะไรวะเนี่ย แล้วใครเขามาวิ่งแถวนี้ ชุบก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน ชุบก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ มานี่มา อยู่ไหนวะเออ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  ขออนุญาตวิ่งบน อยู่ไหนเราอะหายไปไหนวะ ไปแล้วจ้า ขออนุญาตตั้งหลักแป๊บหนึ่ง อุ๊ยด้านนอกมีสองตัว ยิงแม่งเลยตุ้มเอาไม่โดนเฮ้ยไม่โดนได้ไงอะ ไอ้นี่ตัวปึ้มโดนไปดิ โดนไปดิ เอ้ยเบอร์สองบวกแล้วว่ะเอาเอาตามด้วยตามด้วย เจอผมหน่อยเจอผมหน่อย มานี่มามานี่ยิงไปป้งอุ้ยโดนนิดหน่อย กระสุนเอ้ยตุ๋ยกระสุนเฉี่ยวหัวนมไปนิดเดียวนะไอตัวเนี้ย เอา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 ระวังตู้มไม่ดีเออ มายืนติดไอวอลแล้วแถวนี้ เอ้ยอะไร เอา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 ใครเขาติดบั๊กใครเขาติดบั๊ก วะ
Enemy spotted.
ขออนุญาตช่วยก่อนโอ้ ทิ้งกระสุนแป๊บลืมทิ้งเลย ตั้งแต่ได้ซองควงมาก็ลืมทิ้งเลยนะ
Resources here.
โอ้ยขอบคุณขอบคุณเบอร์หนึ่ง เฮ้ยตึงนะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นมีคนนี่หว่าเห็นหัวคนโผล่อยู่เนี่ย มันไปหลังมันมันไปหลังบ้านนี่นี่หว่า ไม่ยิงแล้วกันนะ เฮ้ยเบอร์เบอร์สองเจอเจอเบอร์สองเจอ โดนไปดิ ปึ๊บ
Help me.
เฮ้ยเบอร์สองล้มไอ้นี่ปึ้ง นัดเดียวจอด ลงมานอนกองกับรากมะม่วงไปดิไอ้หนุ่ม
Enemy spotted.
เออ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 ใครเขายิงเนี่ยเฮ้ย
Thanks.
ยาชุบเบอร์เบอร์สองก่อนเลย
Double kill.
ใครเขาปาระเบิดเฮ้ยน่า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมไม่อยู่แล้วหนึ่ง อุ้ยไปแล้วจ้า วิ่งแล้วจ้าเฮ้ยใครวะ ไงวะแป๊บ ดิจิตอลกระโดดยิงโป่งโป่งเฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้ตั้งไอ้วอลรอบตัวแป๊บเออเอ้า มาให้
N ka nin humiliation de ye.
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งชุบตู้ม่วงชุบตู้ม่วงเร็วๆเข้าเพื่อนโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย ตู้ม่วงตู้ม่วง โดดรถเลยโดดรถชุบคนหนึ่งก่อนเอาไม่ชุบเราเอาเอาตายตายตายเอือ เอา <laughs> ตายให้ตายเดี๋ยวโรบิน บวกสิบหกก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมไปละสำหรับคลิปนี้